กรรมที่ทำให้มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตโดยไม่ต้องทำงาน ถาม ยอมรับว่าเป็นคนท้อง่ายกับการทำมาหากินเลี้ยงชีพ เพราะมักประสบปัญหาสารพัดด้านพร้อมกัน เมื่อตั้งใจขยันเพื่อให้เจ้านายเห็นค่า กลับโดนตัดหน้าโดยพวกประจบสอพลอ บางครั้งอยากสอพลอบ้างก็ละอายแก่ใจ เพราะไม่ได้หน้าด้านแบบพวกนั้น คือเป็นคนหมั่นไส้เจ้านายแล้วจะอ้อนไม่เป็น ทีนี้เห็นคนรู้จักแบบห่างๆที่เกิดมาเขาไม่ต้องทำอะไรก็อยู่รอด เขาเลือกเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ได้ แต่เมื่อไหร่เบื่อหรือขัดแย้งกับคณบดีก็ลาออกทันทีแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลัง ฟังเขาคุยโม้เสมอว่าลำพังสมบัติเจ้าคุณปู่ก็ใช้ไม่หมดแล้ว ไม่แคร์หรอกว่าจะมีงานหรือตกงาน ปัจจุบันเขาอายุมากและยังคงไม่เดือดร้อนเรื่องเงินทอง ทำโน่นทำนี่ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันไปเรื่อยเหมือนอยากมีเพื่อนแก้เซ็งมากกว่า พูดง่ายๆว่าทั้งชีวิตเขาสบายตลอดชาติจริงๆ เดิมทีผมจะริษยาและตั้งคำถามเสมอว่าทำไมเขาถึงโชคดีกว่าเราขนาดนั้น แต่ปัจจุบันผมพอจะเชื่อเรื่องกรรมวิบากบ้างแล้ว และพอเดาถูกว่าเขาคงทำทานมาดี คำถามคือเขาทำทานอย่างไรจึงสบายแต่เกิด และไม่เดือดร้อนเรื่องเงินทองเลยทั้งชีวิตไม่ว่าจะมีงานหรือตกงาน ก่อนบอกวิธีทำทานให้ได้ผลเช่นนั้น ผมขอกล่าวถึง ข้อเสีย ซึ่งอาจเกิดขึ้นกับผู้อยู่บนเส้นทางนี้ เพื่อให้เกิดการตระหนักไว้แต่เนิ่นๆนะครับ ผู้มีบุญเก่าส่งเสียตลอดชีพโดยไม่จำเป็นต้องนำพาเรื่องทำมาหากินนั้น โดยมากมักมีความประมาทและเฉื่อยชา เพราะเห็นแต่แรกว่าอยู่ๆก็มีเงิน กับทั้งอ่านเกมไม่ค่อยออกว่าเงินจะหมดไปได้อย่างไร ความรู้สึกว่าจะมีกินไปเรื่อยๆนั้น บางครั้งก็เป็นผลจากบุญเก่าที่ส่งให้รู้สึกว่าไม่มีวันขาด แต่บางครั้งก็เป็นเพียงอุปาทาน ทำนองเดียวกับที่คุณบางคนกำลังจะตายในวันนี้ แต่กำลังอ่านหนังสือด้วยความรู้สึกว่าจะยังมีชีวิตไปอีกนาน แตกต่างจากคนฐานะปานกลางแล้วร่ำรวยอู้ฟู่ขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรง พวกนี้ส่วนใหญ่จะเหมือนเครื่องจักรที่เดินเต็มสูบแล้วหยุดยาก เพราะเห็นกับตามาตลอดว่าได้เงินมาอย่างไร และมีโอกาสจะเสียไปอย่างไร ความประมาทกับความเฉื่อยชาจึงไม่ค่อยเกิดขึ้น เมื่อมีเงินแล้วก็อยากรักษาไว้และเพิ่มพูนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับคนรู้จักที่คุณยกตัวอย่างมานั้น จัดว่าเข้าขั้นดีพอสมควรแล้วนะครับ คือเรียนจบและหัวดีพอจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่ที่ผมเคยทราบคือมีประเภทจากเด็กจนโต ไม่รู้จะขยันเรียนไปทำไม แล้วก็เรียนไม่จบ ใช้ชีวิตตามปรารถนา ซึ่งก็ออกแนวมีความสุขตามอัตภาพแบบไม่นับถือตัวเอง ไม่เคยมีแรงขับดันให้ค้นหาความคุ้มค่าของการมีชีวิต วันๆเห็นแต่ว่าตนมีเวลาเหลือเฟือสำหรับฟุ้งซ่านและซึมเศร้า สามารถเป็นทุกข์ทางใจอย่างหนักได้ทุกนาที โดยไม่ต้องมีเรื่องรบกวน สืบย้อนไปในอดีตชาติของเขา ก็เดินมาตามเส้นทางคล้ายคลึงกับคุณในขณะนี้เอง คือเบื่อการดิ้นรน และเผอิญเจอแรงบันดาลใจ เห็นคนได้ดีมีสุขและอยู่สบายโดยไม่ต้องทำงาน จากนั้นก็ไถ่ถามผู้ทราบกฎกติกาของกรรมวิบาก พอทราบว่าหลักวิธีคือเลี้ยงดูผู้อื่นเป็นนิจ ก็ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติไปเรื่อย กระทั่งบังเกิดความตั้งมั่นในทานชนิดดังกล่าวโดยไม่คลอนแคลนเลยจนตาย ผลก็เกิดจริงเช่นกัน ทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติถัดไป กฎของกรรมคือให้ไปอย่างไรก็ได้ตอบมาอย่างนั้น การเลี้ยงดูผู้อื่นเป็นนิจย่อมถูกผู้อื่นเลี้ยงดูเป็นนิจเช่นกัน อาจอยู่ในรูปของการได้รับมรดกหรือรับผลประโยชน์ทางใดทางหนึ่งไม่ขาดสาย เลี้ยงตัวสบายไปทั้งชีวิต คำว่า ผู้อื่น ในที่นี้หมายถึงใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวคุณเอง เพียงคุณตั้งจิตคิดอุปการะผู้มีพระคุณ ตลอดไปจนกระทั่งผู้ไม่มีอันจะกินอย่างสม่ำเสมอ ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำทานเลี้ยงดูผู้อื่นเป็นนิจแล้ว การอุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณให้อยู่สุขสบายจะเป็นตัวตั้ง เป็นหลักประกันว่าทั้งชาตินี้และชาติหน้า จะเจริญรุ่งเรืองในการทำมาหากินยิ่งยิ่งขึ้นไป กับทั้งเป็นผู้ได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ถูกแย่งชิงหรือมีเหตุให้เสียมรดกไปอย่างไม่สมควร นี่เป็นหลักการสะท้อนให้เห็นว่าทุกคนเป็นทายาทแห่งกรรมของตน ทุกคนจะเป็นผู้รับมรดกที่ตนสร้างทำไว้อย่างเป็นรูปธรรม คนอกตัญญูแม้ได้รับมรดก ก็ต้องตกไปอยู่ในห้วงของการแย่งชิงทำนองศึกสายเลือด หรือมีเหตุให้สมบัติพินาศลง หรือแม้สมบัติไม่พินาศก็กลายเป็นของร้อนที่ครอบครองแล้วไม่เป็นสุข เนื่องจากสมบัติบันดาลจากบุญเก่า โดยปราศจากบุญใหม่อันได้แก่ความกตัญญูมารักษาความสงบเย็น ส่วนลาภที่เกินฐานะเดิมเป็นผลจากการมีน้ำใจบริสุทธิ์ต่อผู้อื่นที่มิใช่ญาติมิตร คิดให้ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องให้ เช่น ตั้งความประสงค์แจกจ่ายค่าเลี้ยงดูแก่เด็กหรือคนชราอนาถาอย่างสม่ำเสมอ อันนี้เป็นประกันว่าต้องมีรายได้เข้ามาโดยไม่จำเป็นต้องหาเอง คุณคงเคยเจอคนที่อยู่ดีๆก็มีใครอื่นอยากให้ของ อยากให้เงิน นั่นแหละผลของทานที่ผมกำลังกล่าวถึง ปัจจุบันผมเห็นมีโครงการอุปการะเด็กหลายเจ้า ประเภทที่ให้ส่งเงินบริจาคผ่านบัตรเครดิตหรือบัญชีธนาคาร ซึ่งผมก็มองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ได้ทำทานชนิดนี้ เพียงตั้งจิตอย่างหนักแน่นในเบื้องต้น แล้วรักษาทานไว้ตลอดไป ก็เที่ยงที่จะได้รับผลจริง แต่อยากบอกอย่างหนึ่งคือถ้าให้ด้วยความคิดว่าบรรดาคนอนาถาจงสบายกว่าเดิม ไม่ใช่ตั้งต้นให้เพราะคิดหาช่องทางลดหย่อนภาษี ก็จะเป็นทานที่บริสุทธิ์บริบูรณ์กว่ากัน และถ้ายิ่งให้ด้วยมือตน ให้ในขณะที่สายตาเล็งดูผู้รับที่ดีใจอยู่ ผลจะยิ่งหนักแน่นเป็นทับทวี เนื่องจากมีกำลังใจในการคิดหยิบยื่นให้ทุกครั้ง ไม่ใช่ให้ผ่านคนอื่นโดยไม่รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับผู้รับ ที่คนในโลกส่วนใหญ่ต้องดิ้นรนทำงานหาเงินกันอย่างหนัก โดยมากก็เพราะตระหนี่ คือหาแล้วไม่ให้ แต่ก็มีอีกพวกหนึ่งซึ่งเป็นส่วนน้อยนะครับ ที่รับมรดกจากผู้ใหญ่หรือเป็นผู้สืบทอดรับช่วงผลประโยชน์จากสามีภรรยา ใจกว้างเป็นแม่น้ำ แต่ให้แล้วไม่หา พวกให้โดยที่หาเองไม่ค่อยเป็นนั้น มักได้เกิดใหม่ซ้ำรอยเดิมอีก คือเหมือนชะตาจับยัดให้จับพลัดจับผลูเป็นผู้รับประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วขี้เกียจเรียน ขี้เกียจทำงาน เกิดความประมาทจากความอยากงอมืองอเท้า ใช้จ่ายเกินตัวโดยไม่รู้ตัว หากความประมาทชนะบุญเก่าก็ล่มจมได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าบุญเก่าบันดลบันดาลเงินทองให้ไหลมาเทมาราวฝนตกทุกฤดู สรุปเกี่ยวกับคนที่คุณยกตัวอย่างมา บุญเก่าของเขาคือทาน แต่ขอให้คำนึงถึงบุญใหม่ของเขาด้วย คือขยันเรียนจนมีวิชาความรู้ขั้นเอาตัวรอดได้ตลอดชีวิต กับทั้งเป็นผู้รู้จักใช้จ่ายประมาณตน เพราะคนเราถ้าไม่มีความรู้ความคิด ไม่มีความยับยั้งชั่งใจ ต่อให้กี่พันล้านก็เกลี้ยงฉาดในไม่ช้า ขออนุญาตย้ำชัดๆอีกครั้งว่า ความประมาทเป็นปรปักษ์สำคัญกับบุญเก่า หลายคนควรอยู่สบายเพราะบุญเก่าแน่นอนแล้วแท้ๆ กลับต้องตกระกำลำบากแทบไม่มีที่อยู่อาศัย ก็เพราะความประมาทชะล่าใจนี่แหละครับ เชื่อเถอะว่าไม่มีบุญเก่าเลี้ยงใครได้ตลอดรอดฝั่งหรอก ที่คุณเห็นเขาอยู่สบายไปทั้งชาติ ก็เพราะมีบุญใหม่ร่วมด้วยช่วยกันทั้งนั้น